กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมาพบกับซองบ่าว Phaeng Chanel เช่นเคย ในบรรยากาศตอนแรกมื้อนี้จะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะจะว่าบรรยากาศที่แคมน้ำซอง จะเห็นมันหลายบรรดานักท่องเที่ยวทางภายในและต่างประเทศพี่น้องจะเห็นแต่ว่าคนเนาะหลากหลายมื้อนี้จะว่าเห็น ว่าเป็นนักท่องเที่ยวทั้งภายในประเทศแต่ว่าประเทศลาวเนาะจะว่ามักมาลองขี่เรือคายักแบบนี้พี่น้องว่าจะมีลมพัดมาเย็นพี่น้องในบรรยากาศตอนแรกในมื้อนี้เนาะก็ได้เป็นบรรยากาศที่ว่าอิ่มอกอิ่มใจพี่น้องที่ว่าเรามาล่องเรือเนาะที่ว่าเป็นการผ่อนคลายในการมาเที่ยวในการพายเรือคายักแบบนี้พี่น้องโอ้มื้อนี้เนาะจะว่าเป็นมื้อที่ว่าคึกคื้นหลายว้ามื้อนี้เห็นแต่ว่าผู้คนพี่น้องมาล่องเรือนี่หลายขนาดเต็มเลยเนาะแต่ว่าเป็นแม่น้ำซองโอ้เห็นผู้คนหลากหลายเนาะที่ว่าเห็นเขาเจ้ามาล่องเรือส่วนหลายนักท่องเที่ยวประเทศจีนเนาะจะว่าเขามักจะว่าขี่เรือหางยาวแบบนี้พี่น้องในการขี่เรือแต่ว่าเต็มแม่น้ำซองเลยมื้อนี้นะน้ำซองเนาะแต่ว่าจุดนี้เอาจากเลิกนิดนึงพี่น้องแต่ว่าค่อนข้างจะเลิกเด้พี่น้องเป็นจุดที่ว่าจะว่าเมืองเวียงพวกเรามีการช่วงเรือขี่แข่งขันเนาะก็เป็นจุดนี้พี่น้องจุดที่อาจค่อนข้างจะเลิกนิดนึงหลายคนเนาะหลายประเทศมาเดินทางเข้ามาในตัวเมืองเมืองเวียงพวกเราก็มาท่องเที่ยวมาขี่เรือคายักแล้วก็มาลองกองเบงมาขี่บอลลูนพี่น้อง บ่จะว่าบ่ขาดสายเนาะแต่ว่ามาลองแต่เทิงอยู่ลุ่มก็บักหลายๆพี่น้องจะสุดสายแม่น้ำซองเลย ในมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็เป็นเวลาที่ว่าค่อนข้างประมาณห้าโมงแลงพี่น้อง ที่บ่าวแพงมาถ่ายเนาะในวันนี้เนาะ จะเป็นมื้อวันศุกร์แน่ในตอนแลงมื้อนี้ ประเทศชาวยุโรปเนาะพี่น้องเขาเจ้าก็มักขี่เรือคายักแบบ แต่ว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่ว่ามักเนาะที่ว่า อย่างหนึ่งก็มักมาลองกงเบงนี่พี่น้องแต่ว่า ประเทศเขาหนาวอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่าเป็นหนาวแล้วก็มาลองนี้ จะเป็นประเทศ ประเทศลาวนี่จะ แต่ภายในประเทศลาวนี่จะค่อนข้างจะว่าหนาวพี่น้องแต่ว่าประเทศต่างประเทศเนาะเขามาลองสบาย Hello สำบายดี <laughs> อ่ะพี่น้องเนาะจะเห็นบรรดาสาวๆที่ว่ามักมาลองเรือ โอ้หลากหลายพี่น้องเอ้ย ในบรรยากาศตอนแลงแบบนี้เนาะที่ว่าหลายคนเอง ก็น้ำซองของเฮานี่ยังมาแต่เทิงพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ขาดสายเลย ตัวนี้เนาะเป็นจะเป็นทางที่ว่าติดกับแคมแม่น้ำซองพี่น้อย เดี๋ยวจะไปท้ายที่ว่าเป็นจุดที่ว่า หาดดอนกลางพี่น้องเป็นจุดที่ว่า ผู้คนมักมาขี่เรือแถวนั้นหลายพี่น้อง พี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้จะอยู่เทิงตาฟังที่บ่าวแพงท้ายเนาะ เห็นบรรดานักท่องเที่ยวที่ว่าไม่มื้อนี้โอ้หลากหลายในประเทศ จะเป็นภาพที่ว่างามพี่น้องอยู่มุมสูงแบบนี้เนาะ จะเป็นหาดที่ว่าดอนกลาง อ๋อในมื้อนี้นี่ว่าคึกคืนหลายพี่น้อง อ๋อเป็นภาพที่ว่างดงามพี่น้อง มัน ตาว่านักท่องเที่ยวเนาะที่ว่าเดินทางเข้ามาในบรรยากาศตอนแลงมื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์เนาะที่บ่าวแทงทายในมื้อนี้วันศุกร์ตอนแลง จะเห็นเนาะป้อ พารามอเตอร์พี่น้องปานนกแอ่นเลย อยู่แถวตามท้องฟ้าเนาะเดี๋ยวหลายขนาดพี่น้อง ส่วนหลายแม่นประเทศชาวยุโรปเนาะที่ว่ามักมาขี่พารามอเตอร์ จุดนี้เนาะเป็นจุดที่ว่างามเนาะเป็น เป็นร้านอาหารที่ว่า เป็นแคมปิ้งที่ว่าให้ นักท่องเที่ยวหรือว่า ทุกคนเนาะมานั่งเล่นนั่งจิบเบาๆ ตามแคมแม่น้ำซอง ในการขี่พารามอเตอร์พี่น้อง อ่ะผู้หนึงกำหนดได้ประมาณประมาณสิบห้านาทีนี้พี่น้อง จะเฮาบ่ต่อเวลา ในการขี่เนาะใน ขี่พารามอเตอร์ประมาณล้านปลายพี่น้องเลย ส่วนหลายประเทศต่างคนต่างประเทศเนาะที่ว่ามักนิยมมาขี่พารามอเตอร์แบบนี้ ไกลขนาดพี่น้องเอ้ยอย่าบ่แพงท้ายเนาะบ่ไกลๆ แคมน้ำซองของพวกเฮาเนาะก็มีทางให้บริการว่านักท่องเที่ยวที่ว่ามานั่งมาลิ้นกินมาแคมน้ำพี่น้องจะมีร้านที่ว่าหลากหลากหลายแบบนี้เลยตามแคมแม่น้ำซองเนาะ จะว่ามันก็จัดสร้าง เป็นตูบแบบนี้พี่น้อง ก็เป็นหญ้าแบบนี้เนาะที่ให้บริการ ส่วนหลายนักท่องเที่ยวที่มักแบบนี้พี่น้องเป็นตูบหญ้าแบบนี้แต่ว่ามักนิยมมาลิ้นเนาะ มากินกับแคมน้ำซองแบบนี้พี่น้อง อ๋อวันนี้ โอ้เป็นหลายพี่น้อง หลายคนมักมาขี่เรือ จักรหางยาวแบบนี้ จะเห็นหลากหลายคนว่าจะมามาเดินทางเข้ามา ในทำบรรยากาศตอนแรกเนาะจะมานั่งกินดื่มแล้วมานั่งลิ้น พูดคุยเนาะ การตามอัธยาศัยของไทยลาวพี่น้อย ว่าจุดนี้จะว่าเป็นน้ำเชี่ยวนิดนึงมาฮอดจุดนี้เนาะพี่น้อง ว่ามุมนี้ก็จะเห็นบอลลูนเนาะขึ้นมาเป็นท้องฟ้าเนาะ หลายหน่วยในบรรยากาศตอนแรกแบบนี้ ว่าวังเวียงพวกเราก็มีการพัฒนาอย่างว่องไว ทางด้านการบริการทางท่องเที่ยวพี่น้อง ตึกสามบ้านซองก็มีการพัฒนาโอ้ว่องไวขนาด นักท่องเที่ยวหลากหลายประเทศที่ว่ามักมาเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในเมืองวังเวียงบ่ขาดสาย บ้านพักเนาะเป็นโรงโรงแรมหรือร้านอาหาร แต่ว่าในระยะนี้จะโอ้เลย จะได้ได้ดีเนาะ แต่ว่าเป็นช่วงที่ว่ายามฝนพี่น้องจะ ส่วนน้อยจะมีนักท่องเที่ยวจะว่ามาลิ้นมาเที่ยวเนาะแต่ว่าเป็น ถ้าจะเป็นยามแล้งหรือเป็นยามหนาวแบบนี้แล้วโอ้คนนี่เต็มเลยเนาะ โอ้พี่น้องเจ็ดเขาล้อมาแต่เทิงเนาะแต่ว่าเป็น เรือหางยาวเรือหางยาวนี่จะว่าขี่ไปจุดที่ว่าเขากำหนดพี่น้องระยะจะว่า อ่าเพิ่นกำหนดประมาณ สี่หาห้ากิโลแล้วก็จะ ขึ้นไปแล้วก็ลงมา ก็หลายครั้งคราวที่ว่าเกิดอุบัติเหตุพี่น้องแต่ว่าบ่คันที่ว่าบ่เป็น อาจจะว่าเจ็บปานใดเนาะแต่ว่า ในการขี่เรือจักรเนี่ย เพราะว่า จะสวนไปสวนมาแบบนี้ ค่อนข้างที่ว่า อันตรายอยู่แต่มีความปลอดภัยในการขับขี่เนาะของ แขกที่ว่าเขาเจ้าก็รับประกันร้อยต่อร้อยพี่น้อง จะเป็นหาดบั้งไฟหรือหาดดอนกลางเนาะที่บ่าวแพงอยู่ในจุดนี้พี่น้อง เดี๋ยวๆโอ้สวนไปสวนมาแบบนี้พี่น้อง โอ้บอลลูนเนาะ มื้อนี้พี่น้องในงานตอนแรกเนาะจะมีหลายหน่วยที่ว่า จะไปลงที่ว่าจุดที่ว่าเขากำหนดไว้พี่น้องเรือเป็นเนินเนาะจะเห็นบอลลูนเนาะพี่น้องหลายหน่วยนะที่ว่าจะ ไปลงที่ว่าจุด จะเป็นเดินเนาะ ก็เห็นหลายหน่วยที่ว่าในคำบรรยากาศตอนขายแรงๆแบบนี้พี่น้อง จะเห็นที่ว่าอาอยากมืดแล้วพี่น้อง โอ้เห็นหลายหน่วยในมื้อนี้พี่น้อง วังเวียงภูเขาเนาะจะเป็นภูเป็นผาเป็นอ้อมหอบเลยพี่น้อง พอพี่น้องในบรรยากาศตอนแรกเนาะจะเห็นบอลลูนที่ว่ามาลงจุดนี้หลายหน่วยเลยมื้อนี้นะ พอเต็มเลย จากกี่หน่วยพี่น้อง อ๋อ ประมาณสิบหน่วยเนาะที่มาลงจุดนี้พี่น้อง แต่ว่าเป็นบรรยากาศที่ว่าตอน ใกล้จะมืดแล้วพี่น้องใกล้จะแรงแล้วเนาะ จะบอลลูนเดี๋ยวส่วนหลายจะมา ลงในจุดนี้หมด เบิดหน่วยเลย ว่ากำลังทยอย ไหลมาทีละหน่วยทีละหน่วยพี่น้อง จะมาลงจุดนี้หมดเลยเนาะ สองหน่วยอยู่ทาง ด้านหน้าบ่แพงเนาะจะว่าอยู่ใกล้ๆพี่น้องก็จะมาจะมาลง อยู่แถวนี้พี่น้องเอ้ย เอาในการลงพี่น้องจะมีเชือกเนาะจะ เห็นบรรดาที่ว่า จะเห็นเนาะเพิ่นทิ่มเชือกลงมาพี่น้องแล้วก็ให้หลายคนที่ว่าจ้องเนาะบ่ให้มันปลิว สายปลิวขวาเนี่ย ในการลงเนาะพี่น้องจะมีจะให้อ่าผ้าแพรปูแบบนี้เนาะจะจะมีเสือกทิ่มลงมาเลยก็จากหลายคนจะมีการดึงเนาะให้มันคงที่โอ้บอลลูนก็มีหลายหน่วยเนาะจะวังเวียงของเราจะว่าให้บริการนำว่านักท่องเที่ยวมาขี่มาชมทั่วตัวเมืองวังเวียงของพวกเราของพวกเราพี่น้องจะเห็นเนาะจะวันสอง สามหรือสี่ห้าคนพี่น้องในการจ้องดึงบอลลูนจ้องอยู่ปลายพู้นเนาะเดี๋ยวให้มันเอียงแล้วก็มันแห้วลงไวก็จะมีทีมงานเนาะจะในการดึงบอลลูนแบบนี้จะเป็นผู้ชายส่วนหลายแต่ว่าค่อนข้างจะมีแรงพี่น้องอ้อแป๊บเดียวแล้วแห้วแล้วโอ้มันมีเชือกอยู่จอมพู้นพี่น้องจะมีเชือกอยู่จอมเนาะที่ว่ากันดึงจอมให้มันหุบเข้าหุบเข้าเลยเนาะโอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็แห้วแล้วเนาะจะมืดหน่อยนึงเนาะเพิ่นพี่น้องจะเป็นบรรยากาศที่ว่าโอ้ขายแรงมืดแล้วพี่น้อง